วิสุทธิ์ชื่นชมภาพรวมอภิปรายงบ หกสิบแปด สร้างสรรค์ไม่แปลกฝ่ายค้านจะโหวตไม่รับร่างมั่นใจโหวตผ่านวาระแรกวิสุทธิ์มองเป็นเรื่องปกติทางการเมืองที่ฝ่ายค้านจะโหวตไม่รับร่างพรบงบ หกสิบแปด มั่นใจโหวตผ่านวาระแรกชื่นชมบรรยากาศอภิปรายงบรัฐบาลฝ่ายค้าน สร้างสรรค์นายวิสุทธิ์ชัยณรุณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล วิปรัฐบาล กล่าวถึงแนวทางการลงมติร่างพระราชบัญญัติ พรบ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้าหกแปด วาระแรกที่ฝ่ายค้านเตรียมคว่ำร่างพรบว่าเป็นเรื่องปกติการลงมติในวาระแรกฝ่ายรัฐบาลจะรับหลักการและฝ่ายค้านจะไม่รับหลักการกี่ครั้งก็เป็นแบบนี้ในอดีตอาจจะมีบ้างที่งดออกเสียงถือว่าไม่มีอะไรน่ากังวลการที่ฝ่ายค้านไม่รับหลักการไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นต่อการพิจารณางบประมาณหากหลังจากนี้ยังมีเรื่องที่ติดค้างในใจอยู่เมื่อตั้งกรรมาธิการวิสามัญจำนวน เจ็ดสิบสอง แล้วกรรมาธิการก็มีหน้าที่ตรวจสอบอีกซึ่งยังมีเวลาอีกหลายเดือนยังมีการแปรยติฝ่ายค้านยังสามารถทำหน้าที่ตรวจสอบงบประมาณของรัฐบาลได้ผ่านคณะกรรมาธิการซึ่งเป็นเรื่องดีที่ฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบจะได้ช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของประชาชนแต่ฝ่ายรัฐบาลก็ต้องเตรียมการชี้แจงให้เข้าใจการประชุมเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ดีตนไม่เห็นมีการประท้วงมีการกระเช้าเย้าแหย่กันบ้าง อย่างที่ท่านสุทินแซวท่านวิโรจน์ว่าทำไมไม่ชมผมบ้างผมว่าเป็นความสวยงามแล้ววันนี้ก็หวังว่าบรรยากาศในการประชุมงบประมาณวาระแรกในวันสุดท้ายหน้าจะเลิกก่อนเที่ยงคืนหวังว่าทั้งวันจะมีบรรยากาศเหมือนเมื่อวานผมได้รับคำชมจากประชาชนที่ติดตามก็พอใจว่าการทำหน้าที่ของทางฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่อย่างสร้างสรรค์รัฐบาลก็ตอบได้ดีรัฐมนตรีที่มาชี้แจงก็ไม่ได้ตอบยาวตอบสั้นๆแต่ได้ใจความฟังแล้วเข้าใจ ผลที่ออกมาน่าพอใจที่สุดนายวิสุทธิ์กล่าวนายวิสุทธิ์กล่าวต่อว่าอยากให้การประชุมผู้แทนราษฎรที่จะเปิดในวันที่ สาม กรกฎาคมมีบรรยากาศเป็นแบบนี้ฝ่ายค้านทักท้วงติติงแบบสร้างสรรค์ฝั่งรัฐบาลก็ไม่ต้องใช้วาทกรรมในการตอบโต้ชี้แจงกันไปให้ประชาชนตัดสินเมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีได้คุยกับสสในพรรคหรือไม่นายวิสุทธิ์ระบุว่านายกรัฐมนตรีอยู่ฝ่ายบริหารการที่มาพูดคุยกับสสในพรรคเป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรคโดยนายกรัฐมนตรีภารกิจเยอะมากก่อนหน้านี้ก็ติดโควิดไม่มีใครอยากใกล้ท่านเมื่อถามว่าการดำเนินการพิจารณางบประมาณภายในระยะเวลา หนึ่งร้อยห้า วันจะสามารถดำเนินการต่อได้หรือไม่เพราะมีการวิเคราะห์ว่าอาจเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนายวิสุทธิ์กล่าวว่าไม่มีอุบัติเหตุอะไรมั่นใจว่าสามารถพิจารณาได้ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลการที่ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเป็นปกติของฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่การทักท้วงอะไรที่ไม่ชอบมาพากลสามารถทำได้ไม่ใช่เรื่องจะต้องมาโกรธเคืองกันให้เขาทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์เราจะได้ชี้แจงถือเป็นเรื่องที่ดี